के वासे आरो सा မျက်နှာ30နှစ်မှာပါတယ်အလဲပီးလေးနဲ့ဝင်ရိုးလေးတွေနေချန်တဲ့တရလေးတွေနေဆက်ပြီးတော့ပောင်းမယ်เนาะဒါဆိုရင်တရဆလတ်အိုးနဲ့ဖြစ်ပါတယ်เนาะကောအိုကူကောအိုကူမိုက်အိကူကောအိုကူမိုက်တိုကိုကောအိုကူမိုက်တရီကူကောအိုကူမိုက်ဂျာတဝါကူဂူကူကိုကိုဂူ จอูจูจอูจูไม่ีกจู o โจอูจูไม่ทจูโจอูจูไมตรีจูโจอูจูไม่ชตาจูจูจูโจจูจูโดอูดโดอไม่เีกดดเอกตทันทีวุฒิสันลบมาเทศทารีแต่ยู่ทธรรมไหมเนาะโดอู่โไม่ทูโดทุตันทีเอาคำยืนตตน ดอโโดเม่ตรีโดโดโดเม่ชะตาดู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 สี่รอตราตันชี่สละออนในสลงปางเม่เนาะกออกอกออกอไม่เอกกอกออกอไม่ถูกกอกกอกไม่ตรีกอกออกอไม่ชตวากอกกอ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  จอจโอจอจอไม่เอกจอจโอจอไม่ถูกจอจโอจอไม่ตรีจอจ้อจอไม่จตวาจจอจ้อจอจอจอโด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 ไม่เอกโดอโดอไม่ถูดโดดอโดอไม่ตรีโดดอโดอไม่จตวาโดอ ดอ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 ก็ว่าดีอเลบี้เนี่ยตระตัญญีสลันออเนဝင်ရိုးเนี่ยစလုံးပေါင်းပြီးတော့ထွက်လာねအသေးလေးတွေတုံးလုံးရှိရယ်เนาะအသေးလေးတွေဆက်ပြီးဖတ်မှာกอออกอไม้เอกกอตีเซ้าตีพูดมานี่เนี่ยกอสร้างสุดาปะยางก็ပြောละเนาะกอဆိုราก็ตีเซาะดาเนาะตอออตอไม้เอกตอและอะไรပြီးတော့เสร็จติทุกคนทุกคนพิเศษทุกคนทุกคนก็จိုးวะลุควဲวะลุเปลี่ยนเสร็จตาโตลุပြောลุยาได้เนาะ บอ่ะขอรีบว่าบอบอไม่เอกบอกี่กัรกบย์เหรเนาะอีสัตวรู้ตราสละอือเนสโลนซาเปาเมเนาะกอือกือกอือกือไม่เอกกือกอือคือไม่ถูกเกือกอือคือไม่ตรีคือกอือคือไม่จตวาคือเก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 ือ จอเอเจอจอเอเจอไม่อีกเจอจอเอเจอไม่โทเจอจอเอเจอไม่ตรีเจอจอเอเจอไม่เจตวาเจอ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 ดอเอเดอดอเอเดอไม่อีกเดอดอเอเดอไม่โทเดอดอเอเดอไม่ตรีเดอดอเอเดอไม่เจตวาเดอเดอเดอ สละอัวเนส์สบิดรสละลงท้าพังไหมเนาะกอัวกัวกอัวกัวไม่เอกกัวกอัวกัวไม่ถูกกัวกอัวกัวไม่ตรีกัวกอัวกัวไม่จตวากัวกัวกัวกวกัวกัวจออัวจัวจออัวจัวไม่เอกจัวจออัวจัวไม่ถูกจัว จออัวจัวไม่ตรีจัวจออัวจัวไม่เจตวาจัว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 ดออัวดัวดออัวดัวไม่เอกดัวดออัวดัวไม่โทดัวดออัวดัวไม่ตรีดัวดออัวดัวไม่เจตวาดัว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 เลบินันตระ แต่ชีสละอัวเนสลงพามิโลวันยุทธเริมาเดบิลยตลลายเนาะอเดบิวส่งบามิซัพเนาะตัวอัวตัวไม่จะตัวตัวลํแมลาแสุดาสายทุเรหาวผรามเนาะลีลมทุกกาลาแมูกูผิราเนาะอัมากาลมาแมสู่สีตัวรถลีละแมาสู่สีตัวเครื่องบิน